สวัสดีค่ะ วันนี้โค้ชพี่น้อย Sunny Brain นะคะ ผู้สอนสมาธิควอนตัมสร้างชีวิตก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้ว วันนี้นะคะโค้ชพี่น้อยก็นำเอาหนังสือนะคะของอาจารย์เอ็กฮาร์ทโทเล่นะคะมาแบ่งปัน ท่านเป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณนะคะ เป็นเจ้าของหนังสือขายดีเล่มนี้นะคะจากสถิติของ New York Times Bestseller นะคะ คนที่เป็นผู้ได้รับเชิญไปบรรยายในสถานที่ต่างๆมากมายนะคะ ต่อหน้าผู้คนทั่วโลกในงานต่างๆค่ะโดยส่วนตัวโค้ชน้อยที่ชอบอาจารย์นะคะ ก็คือเรื่องที่ท่านเนี่ยมักจะให้เครดิตความรู้ดั้งเดิมต่างๆอยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าท่านจะนำมาจากกูรูท่านไหนนะคะ ศาสดาท่านไหนท่านก็มักจะให้เครดิตนะคะ ซึ่งเป็นคุณสมบัติของผู้ทรงปัญญานะคะ ทางวิจัยเนี่ย ถือว่าเป็นจรรยาบรรณอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ ที่เราต้องให้เครดิตเจ้าของความรู้นั้นๆอยู่อย่างเสมอนะคะ แล้วอาจารย์ก็เอ่ยถึงพระพุทธเจ้า ศาสดาท่านอื่นๆ กูรูท่านอื่นๆ ปราชญ์ท่านอื่นๆอีก อยู่เสมอนะคะ ในงานของท่านนะคะ เมื่อตอนอายุ ยี่สิบเก้า ปีอะค่ะ ท่านก็เผชิญกับปัญหาในชีวิตนะคะ มีความรู้สึกหลงทางนะคะ ถึงขั้นเป็นซึมเศร้าเลย ทีเดียวนะคะ ไม่รู้นะคะว่ามีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรนะคะ ความคิดมันก็ดิ่งนะคะ แล้วในคืนวันนั้นนะคะ ที่เผชิญกับความเศร้า ความซึมเศร้า ไม่รู้ว่าจะอยู่ มีชีวิตไปอยู่เพื่ออะไรเนี่ย มันก็เกิดเสียงดังเป็นคำถามขึ้นมานะคะว่า ฉันมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรนะคะ ทั้งๆที่รู้สึกว่าท้อแท้มากนะคะ แต่ว่ามันยังมีลมหายใจอยู่ แต่มันมีคำถามเนี้ยขึ้นมาค่ะ ซึ่งทางโคชชิ่งเราเรียกว่าเป็นคำถามทรงพลังนะคะ คำถามทรงพลังคือเป็นคำถามที่ ดังขึ้นมา แล้วมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเป็นพลังในการที่จะค้นหาคำตอบ ในการที่จะไปต่อได้ในชีวิตนะคะ คำถามเนี้ยค่ะที่ว่า ฉันมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร นะคะ แล้วในคืนนั้นก็เป็นคืนที่ยากลำบากที่สุด ในชีวิตนะคะ เพราะว่าคือมันเหมือนกับ หลังชนฝาแล้ว เป็นคืนที่เศร้ามากนะคะ แต่ปรากฏว่าพอตื่นขึ้นมาตอนเช้าอะค่ะ มันเป็นบรรยากาศคนละเรื่องกันเลย อาจารย์เนี่ยก็พบว่ามันเป็นเช้าที่สดใสมากนะคะ พบกับสภาพธรรมชาติใกล้ตัวนะคะ ได้เห็นนกนะคะ ออกมาขับขานร้องเพลง ในท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงามนะคะ มันมีความรู้สึก ที่เป็น ความสุขนะคะ ความรู้สึก แสนสุขมากในปัจจุบันขณะนั้นนะคะ ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในชีวิต นั่นมันก็เป็นครั้งแรกนะคะที่อาจารย์เอ็กฮาร์ทโทเล่เนี่ยได้พบพลังของการอยู่ในปัจจุบันขณะว่ามันมีความสุขแบบนี้นี่เองนะคะ ก็เลยเริ่มเขียนหนังสือเพื่อที่จะแบ่งปันนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยก็เริ่มต้นด้วยการเปรียบเปรยนะคะว่าจริงๆแล้วความสุขที่แท้จริงของเรามนุษย์เนี่ยนะคะมันอยู่ภายในนะคะ มันไม่ได้อยู่นอกตัวเรานะคะ เราไม่ต้องไขว่คว้านะคะ เราต้องค้นคว้าเข้าไปภายในจิตใจของเราเองนะคะ ประเด็นนี้นะคะ หลายคนที่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้มาบ้าง อาจจะคุ้นเคยนะคะ ด้วยเรื่องเปรียบเปรยที่ท่านพูดถึงขอทานนะคะ ที่คอยขอเศษเงินคนที่เดินมาตามข้างถนนนะคะ ที่เขานั่งอยู่นะคะ ซึ่งคนที่เดินมาตามข้างถนนนะคะ ก็ถามกลับไปที่ขอทานว่า ท่านนั่งทับอะไรอยู่หรอนะคะ เราไม่มีเงินจะให้ท่านหรอกนะคะ ท่านนั่งทับอะไรอยู่หรอ ขอทานก็บอกว่ามันเป็นเพียงกล่องใบหนึ่งเท่านั้นเอง คนเดินทางอะค่ะ ก็คะยั้นคะยอให้เขาเปิดดูนะคะ ให้ขอทานคนนั้นเปิดดูก็ปรากฏว่าก็พบทองคำนะคะ ของมีค่าอยู่ในกล่องนั้น อันนี้ก็เป็นเรื่องเปรียบเลยนะคะ ที่เล่าว่า สิ่งที่มันทำให้เรามีความสุขที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ได้อยู่ข้างนอกนะคะ มันอยู่ข้างในจิตใจเราที่บางทีเนี่ย เราไม่เคยค้นคว้าเข้าไปข้างในเลยนะคะ ว่าความเงียบ ความสงบสุข ความว่างเปล่าที่อยู่ข้างในเรานี่แหละ เป็นสมบัติที่แท้จริงของทุกคนนะคะ ที่ต้องสมควรนะคะ ที่จะต้องฝึกฝนค้นคว้าเข้าไปข้างในนะคะ มันก็เลยเป็นที่มาของข้อสรุปข้อแรกค่ะ ว่าประตูนะคะ ในการที่จะเข้าถึงพลังของปัจจุบันนะคะ ก็คือกุญแจตัวแรกค่ะ ก็คือสตินะคะ คือประตูออกจากความทุกข์ ข้อแรกคือสติคือประตูออกจากความทุกข์ ก่อนอื่นเนี่ยนะคะ คือเราต้องมาทำความเข้าใจนะคะ ว่าทำไมคนส่วนใหญ่บนโลกเนี่ย อยู่ด้วยความทุกข์นะคะ เราต้องมาหาต้นกำเนิดของความทุกข์นั้นนะคะ ว่ามันมาจากไหน ซึ่งมันก็ตรงกับทาง ศาสนาพุทธที่พระพุทธเจ้าสอนไว้นะคะ ว่าเราต้องหาเหตุแห่งทุกข์ ลองคิดดูนะคะว่าโลกเนี้ย ถ้ามีเฉพาะสัตว์กับพันไม้ต่างๆนะคะ ไม่มีคนอยู่เลยนะคะ คุณคิดว่า สัตว์ต่างๆนะคะ แล้วก็พันไม้ต้นไม้ต่างๆเนี่ย ในมุมมองของมัน มันจะมีอดีต มันจะมีอนาคตหรือเปล่านะคะ มันจะมีคำว่าเวลาอยู่ไหมนะคะ นกอินทรีมันจะถามกันหรือเปล่าว่า เอ่อ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วนะคะ หรือว่าต้นไม้เนี่ย มันจะถามกันไหมคะว่า เอ๊ะ วันนี้คือวันอะไร แน่นอนที่สุดนะคะว่าโลกหรือมิติของสัตว์แล้วก็พันไม้ต่างๆเนี่ย ไม่มีเรื่องวันไม่มีเรื่องเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องเลย ไม่มีเรื่องอดีตหรือว่าเรื่องอนาคต นะคะไม่เหมือนคนที่ มีสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่ในห้วงคิดคำหนึ่งนะคะ มักจะคิดอยู่เสมอว่าเอ๊ะเมื่อวานเนี่ยทำอะไรผิดพลาดเอาไว้แล้วพรุ่งนี้เนี่ยมีงานอะไรคลั่งค้าง ที่ต้องเผชิญหรือเปล่านะคะคือวันๆถ้าเกิดว่าโลกนี้มีเฉพาะสัตว์แล้วก็ต้นไม้อย่าพูดถึงว่าเป็นวันๆเลยนะคะ พวกเขาทั้งสัตว์ทั้งต้นไม้เนี่ยมีแต่ปัจจุบันขณะจริงๆนะคะเขาก็เลยไม่ต้องสะสมอะไรไว้เมื่อไม่ต้องสะสมอะไรไว้มันก็ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครว่าเรามีมากกว่าหรือน้อยกว่าพวกเขาก็ดำรงอยู่เพื่อตัวเองในแต่ละขณะขณะเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ใน แต่ละขณะขณะแบบนี้ ไม่มีเรื่องอดีตที่จะต้องเศร้าต้องทุกข์ไปกับมันไม่มีเรื่องอนาคตที่จะต้องกังวล แบบนี้มันจะมีความสุขใช่ไหมคะซึ่งแตกต่างจากมนุษย์ที่มักยึดติดกับอดีตแล้วก็อนาคต มีความไม่เข้าถึงขณะปัจจุบันของตัวเองว่าจริงๆแล้วปัจจุบันขณะของตัวเองเนี่ย มันไม่ได้มีปัญหาเหล่านั้น อยู่เลยปัญหาต่างๆเหล่านั้นที่มันเกิดจากอดีต มันเป็นเพียงความรับผิดชอบที่ว่าเราจะต้องแก้ไขมันเท่านั้นเองแต่เราเนี่ยกลับไปยึดมันว่ามันเป็นของของเรา พอเราไปยึดว่ามันเป็นของของเรามันก็เกิดความเครียดตัวปัญหามันไม่ทำให้เราตายแต่ถ้าเราปล่อยวางความคิดไม่ได้จนเกิดความเครียดมากสะสมขึ้นมากขึ้นมากขึ้นตัวความเครียดนี่แหละจะทำให้เราตายได้เพราะฉะนั้นการที่เราเข้าสู่ความว่างเปล่าในปัจจุบันขณะให้สมองของเราหยุดทำงานระงับสติอารมณ์ลงมาเพื่อเข้าถึงปัญญาเพื่อเข้าถึงวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆที่เราก่อเอาไว้เองเนี่ย ได้ มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีพลังทางสติ มากขึ้นมากขึ้นเข้าถึงวิธีการเข้าถึงปัญญาในการแก้ไขปัญหานั้นโดยที่ไม่ยึดติด นี่คือพลังของสติจะทำให้เราสามารถออกจากปัญหาต่างๆออกจากความทุกข์ได้ทีนี้ก็มาถึงข้อที่สองคือการเข้าถึงปัจจุบันขณะอย่างลุ่มลึกนี่ก็คือการฝึกขั้นต่อมาที่จะต้องทำให้เราเนี่ยมีทักษะในการเข้าถึงปัจจุบันขณะอย่างละเอียดลุ่มลึกมากขึ้นเคยสงสัยหรือเปล่าคะว่าคนที่ชอบแข่งรถหรือว่าคนที่ชอบปีนภูเขาซึ่งมันเป็น กิจกรรมที่มันอันตรายมากๆเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยทำไมเขาสนุกกับกิจกรรมเหล่านี้ได้ คำตอบก็คือพวกเขาต้องเอ่อใช้สติอย่างสูงนะคะในการที่จะอยู่กับปัจจุบันขณะให้ได้ ต้องรู้ว่า เราต้องทำอะไรในแต่วินาทีนะคะประสบการณ์แบบนี้ค่ะทำให้เขาเนี่ยสามารถอยู่ในปัจจุบันขณะแล้วก็ชื่นชมชีวิตที่มัน แขวนอยู่บนเส้นด้ายว่าในทุกๆขณะถ้าเขามีสติแล้วเขารอดไปได้นี่แหละค่ะคือความสนุกของพวกเขาเหล่านี้ หลายคนฟังมาถึงตรงนี้อาจจะเกิดคำถามนะคะว่าอ้าวแล้วเราต้องมีชีวิตแบบแขวนอยู่บนเส้นด้ายเหมือนคนเหล่านี้เหรอถึงจะสามารถเข้าถึงปัจจุบันขณะได้คำตอบก็คือไม่ต้องนะคะเพราะว่า ถ้าเราสามารถนำสติของเรานะคะ กลับมาอยู่ในทุกๆนาทีทุกๆวินาทีในปัจจุบันขณะได้ไม่ได้แวบไปในอดีตไม่ได้กังวลไปในอนาคตนี่แหละค่ะคือสิ่งที่เราต้องฝึกฝนนะคะซึ่งในหนังสือก็ยกถึง อาจารย์ในศาสนาเซนพระในศาสนาเซนที่สอนลูกศิษย์นะคะว่าที่เขาต้องใช้ไม้นะคะว่าถ้าลูกศิษย์คนไหนไม่สามารถอยู่ในปัจจุบันขณะได้เนี่ยเขาจะใช้ไม้อันนั้นเนี่ยเคาะลูกศิษย์นะคะก็คือตีลูกศิษย์นั่นเอง และจากตรงนี้นะคะเคยมีคนนำปรับมาใช้ในวิธีการฝึกของตัวเองนะคะก็คือเอาหนังยางมารัดไว้ที่ข้อมือของตัวเองเมื่อไหร่ก็ตามที่มีความคิดแวบไปไม่ว่าจะแวบไปในอดีตหรือไปในอนาคตเขาจะดีดหนังยางเข้ากับหนังของตัวเองค่ะให้ตัวเองรู้สึกเจ็บในทุกๆครั้งที่แวบไปจะได้กลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ซึ่งวิธีการนี้ก็ได้ผลสำหรับเขานะคะถ้าใครลองนึกถึงวิธีฝึกไม่ออกจะใช้วิธีการนี้ ลองดูก็ได้ว่าจะทำให้เราเนี่ยจับความคิดของตัวเองที่แวบมาแวบไปให้มาอยู่กับปัจจุบันณขณะนี้กับความรู้ตัวณขณะนี้ได้จริงๆหรือเปล่านะคะ หรือตัวอย่างในหนังสือที่อาจารย์เอ็กฮาร์ทได้ แบ่งปันเอาไว้นะคะบอกว่าให้เราลองนึกถึงธรรมชาติใกล้ตัว ยกตัวอย่างเช่นต้นไม้ก็ได้ในวันที่เรามีความวุ่นวายอยู่ในหัวเยอะๆมีเสียงในหัวมีความกังวลมีความเศร้า พักความคิดไม่ได้สักทีเนี่ยให้ลองเอาตัวมาอยู่กับธรรมชาติใกล้ตัวเช่นต้นไม้ให้มองไปที่ต้นไม้ให้นึกถึงว่าเอ๊ะต้นไม้เนี่ยเขากำลังสังเคราะห์อากาศดีๆให้เราลองสูดลมหายใจ เข้าไปเต็มปอดลึกๆแล้วก็ชื่นชมกับออกซิเจนที่บริสุทธิ์ที่ต้นไม้ได้แบ่งปันให้โลกนี้แบ่งปันให้กับตัวเรานะคะขณะนั้นสมองของเราจะช้าลงค่ะ เมื่อสมองของเราช้าลงเราจะออกจากความคิดที่วุ่นวายจากอดีตจากอนาคตได้ทันทีมาอยู่กับธรรมชาติใกล้ตัวซึ่งก็คือต้นไม้ซึ่งก็คืออากาศที่บริสุทธิ์นั้นได้ สูดลมหายใจเข้าเต็มปอด มีความรู้สึกขอบคุณ นั่นก็คือเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะได้ ซึ่งคาร์ล ยุงนะคะ ซึ่งเป็นนักจิตวิทยาเนี่ย เคยได้รับคำถามค่ะว่าทำไมผู้คนเนี่ยเต็มไปด้วยความคิด คิดเล็กคิดน้อย ไม่ว่าจะเป็นความคิดที่กังวลต่างๆ มันก็สร้างความรู้สึกที่เป็นทุกข์ขึ้นมาให้ตัวเองเนี่ย ทำไมผู้คนเป็นแบบนี้ คำตอบก็คือว่าคนมักไม่พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมี คนมักไม่พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีโดยเฉพาะในปัจจุบันนะคะ มักจะอยากได้อะไรที่มากขึ้น มักจะเสียดายอะไรที่สูญเสียไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับผู้คน หรือสถานการณ์ต่างๆของตัวเองที่เป็นอยู่ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการคิดลบ เครียดเรื่องนั้นกลุ้มใจเรื่องนี้ ซึ่งพอเราหยุดความคิดไม่ได้ หยุดอารมณ์ความรู้สึกเชิงลบไม่ได้ มันก็จะทำให้เราเครียด มันก็จะกัดกร่อนจิตใจของเราลงไปเรื่อยๆ และในขณะที่เรามีความคิดลบ มีความรู้สึกเชิงลบอะค่ะ ภูมิต้านทานในร่างกายของเรามันก็จะตก เพราะว่าในขณะนั้นคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียดมันหลั่งออกมา เทคนิควิธีการอาจารย์เอ็กฮาร์ทก็บอกว่าจริงๆแล้วในทุกปัญหาของชีวิตเรา เรามีทางเลือกอยู่สามอย่าง หนึ่งคือเปลี่ยนแปลงปัญหาของชีวิตเราซะ เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของชีวิตเราซะ เปลี่ยนแปลงผู้คนในชีวิตเราซะ ประเด็นมันก็คือว่าเราเปลี่ยนแปลงได้ไหม คำตอบก็คือว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงทั้งสถานการณ์และผู้คนนอกตัวเราได้เลยนะคะ ช้อยส์ที่สอง ทางเลือกที่สอง ที่อาจารย์เอ็กฮาร์ทบอกว่าพวกเรามีและสามารถทำได้ก็คือหลบหรือหนีไปซะนะคะ การหลบหรือหนีเนี่ยถามว่าทำได้หรือไม่ได้ บางปัญหาก็ทำได้ บางปัญหาก็ทำไม่ได้นะคะ นี่ก็กลับมาเป็นประเด็นอีกนะคะ ถึงแม้ว่าบางปัญหาที่เราทำได้เราหลบหนีไปชั่วคราวได้ แต่จริงๆแล้วปัญหาเหล่านั้นมักจะเวียนมาในสถานการณ์ใหม่กับผู้คนใหม่ๆเสมอ เพราะฉะนั้นการหลบก็ไม่ใช่การแก้ปัญหาแบบยั่งยืนถาวรนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนโค้ชพี่น้อยก็เป็นคนหลบหนีปัญหาบ่อยๆ จนกระทั่งมาเรียนเป็นโค้ชเนี่ยค่ะ เราได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่เราก่อขึ้นทั้งหมด มันเป็นความรับผิดชอบของเรา มีทางเดียวเท่านั้น เราจะต้องยอมรับค่ะ ซึ่งเป็นช้อยส์ที่สาม ทางเลือกที่สาม เราต้องยอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้วในชีวิต เราจะเปลี่ยนแปลงมันก็ไม่ได้ เราจะหลบหนีมันก็ไม่ใช่หนทางที่ยั่งยืน มีทางเดียวคือการยอมรับมันนะคะ ลองนึกถึงปัญหาใดๆที่เรามีอยู่ในชีวิตก็ได้ค่ะ คนที่ฟังอยู่ตอนนี้นะคะ ลองนึกถึงนะคะ แล้วอลองถามตัวเองค่ะ ว่าเราเปลี่ยนแปลงมันได้ไหม หรือเราหลบหนีมันได้ไหมนะคะ หรือมันเกิดขึ้นแบบนั้นของมันแล้ว เรายอมรับมันซะ นะคะ ถ้าเรายอมรับมันล่ะ อะไรมันจะเกิดขึ้น ลองดูที่ความรู้สึกของตัวเองก็ได้นะคะ ในนาทีที่เรายอมรับมันนะคะว่า เออ มันก็เป็นของมันแบบนี้แหละ เรายอมรับมัน เราพร้อมที่จะเผชิญกับมัน ขณะนี้เรารู้สึกโล่งขึ้นแล้ว เปราะหนึ่งนะคะ ทั้งๆที่ปัญหาเนี่ยมันยังอยู่นะคะ แค่การยอมรับมันก็ทำให้เราโล่งใจนะคะ ความโล่งใจตรงนี้ค่ะ ทำความสงบให้มันเกิดขึ้นในปัจจุบันขณะเราได้ แล้วหน้าที่ของเราต่อไปนะคะ ก็คือขยายความสงบนี้ให้มันมากขึ้นนะคะ จากในปัจจุบันขณะ หนึ่งนาที สองนาทีที่เรายอมรับปัญหานั้น ให้มันมากขึ้นเป็น ห้านาที สิบนาที ตรงนี้ก็คือจะเป็นข้อถัดไปค่ะ ซึ่งการฝึกฝนจะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ก็คือข้อที่สาม ฝึกอยู่กับปัจจุบันขณะค่ะ พูดง่ายๆก็คือการฝึกทำสมาธินั่นเองนะคะ ลองทดลองทำไปด้วยกันตอนนี้ก็ได้ค่ะนะคะ ลองหลับตาลงนะคะ แล้วสังเกตดูความคิดที่มีอยู่ณขณะนี้นะคะ ลองจับความคิดของตัวเองดูว่าตอนนี้เรากำลังคิดอะไรนะคะ ลองบอกตัวเองว่าขณะนี้เรากำลังนั่งสมาธิอยู่ แล้วคอยดูว่าความคิดต่อไปของเรามันจะเป็นความคิดอะไรนะคะ ลองสังเกตดูค่ะ ว่ามันจะเป็นเรื่องที่เราคิดไปในอดีต หรือเรื่องที่เราคิดไปในอนาคต ให้ทำตัวเองเหมือนกับเป็นแมวอะค่ะ ที่เฝ้าจับจ้องดูหนูนะคะ ว่าเมื่อไหร่หนูมันจะวิ่งออกมาจากรูนะคะ หรือจากซอกหลืบนะคะ ก็คือนำเอาความรู้ตัวของตัวเองมาเฝ้าจับความคิดของตัวเองอะค่ะ จับได้เร็วหรือใช้เวลานานในการที่จะจับความคิดที่มันเกิดขึ้น ไม่เป็นไรนะคะ เราต้องให้อภัยตัวเองค่ะ หน้าที่ของเราก็คือคอยรู้ตัวว่านี่คือความคิดเกิดแล้ว นี่ความคิดนี้ไม่ใช่เรา เราขณะนี้เรากำลังฝึกสมาธิอยู่ เราต้องกลับมาสู่ความเงียบ อยู่กับปัจจุบันขณะให้ได้ บอกตัวเองแบบนี้อยู่เสมอๆ บางทีอาจจะจับความรู้สึกเบื่อขึ้นมาก็ได้นะคะ ก็ให้รู้ตัวอีกว่าตอนนี้กำลังเบื่อ มานั่งอยู่นิ่งๆ ทำไมไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย ก็แค่รู้ตัวค่ะว่าขณะนี้เรากำลังเบื่ออยู่นะคะ แล้วก็บอกตัวเองว่าเรากำลังฝึกสมาธิอยู่ไงนะคะ แล้วก็อยู่กับความเงียบอีก ทำแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ นี่ก็คือเป็นการฝึกก้าวแรกนะคะ หนึ่งนาที สองนาที ลองดูนะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดสำหรับวันนี้นะคะ มีสามข้อ ครั้งหน้านะคะ มาพบกับข้อที่สี่นะคะสำหรับใครมาพบกันครั้งใหม่นะคะ ก็ขอให้กด subscribe เอาไว้เพื่อที่จะไม่พลาดการแบ่งปันดีๆจากโค้ชพี่น้อยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แชร์แบ่งปันไปให้คนที่คุณรัก หรือใครมีคำถามมีคอมเมนต์ก็ พบกันใหม่ในครั้งหน้าจากการสรุปหนังสือ The Power of Now ของอาจารย์เอ็กฮาร์ทโทเล่ขอบคุณและสวัสดีค่ะ